ทางด้านของนายอลงกรณ์พลบุตรครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปเปิดงานครับอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาด้านเกลือทะเล ประเพณีแรกนาเกลือเอาฤกษ์เอาชัยของการเริ่มทำนาเกลือในฤดูใหม่ครับที่จังหวัดสมุทรสาคร นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางไปเป็นประธานในงานอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาด้านเกลือทะเลใช้ชื่องานว่าประเพณีแรกนาเกลือครับซึ่งก็เป็นการประกอบพิธีกรรมเพื่อการเริ่มทำนาเกลือในฤดูกาลใหม่ก็จะเริ่มประมาณเดือนพฤศจิกายนหรือช่วงหลังออกพรรษาโดยถือฤกษ์ยามอันดีเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในการทำนาเกลือทำให้การทำนาเกลือเนี่ยมีความราบรื่นไม่มีอุปสรรคแล้วก็ได้ผลผลิตเกลือเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวนาเกลือและรักษาคุณค่าทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมการทำนาเกลือของประเทศ คณะกรรมการพัฒนาเกลือทะเลไทยครับ ก็ได้ พิธีแรกนาเกลือที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็พิธีทำขวัญเกลือในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็มอบหมายให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานหลักและหน่วยงานอื่นๆเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสืบสานวัฒนธรรม โดยภายในงานครับประกอบด้วยสี่กิจกรรมก็คือมีพิธีสงฆ์ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เก้ารูปมีพิธีแรกนาเกลือพิธีเปิดงานอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาด้านเกลือทะเลประเพณีแรกนาเกลือครับแล้วก็นิทรรศการงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเกลือทะเลเพื่อการเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่แล้วก็มีร้านจำหน่ายสินค้าร้านอาหารในเส้นทางสายเกลือครับภายใต้แนวคิด Salt Sand Seafood เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเกลือทะเลในรูปแบบต่างๆด้วย